ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมค่ะสำหรับเช้านี้เป็นเช้าของวันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตอนนี้แอดออกมาจากวัดหลวงปู่บุญมาและวัดป่าศรีพนม แอดกำลังจะเดินทางเข้าสว่างเนาะค่ะเนาะ ก็เลยจะ เอ่อ สรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนำนะคะ เบื้องต้นก็คือ แต่ท่านผู้ชมรู้จักว่าแต่ละสำนักลาวพัฒนาสำมีสำนักใดแน่เข้าบ่งวดที่แล้ว ได้เป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ไปตัดสินใจเนาะค่ะเนาะ เอ่อสำนักแต่ละสำนักในงวดนี้ก็คือในมือนี้นะคะแรกนี้ก็คือ มีของลุงหมานของพ่อพ่มของเจนาง ของ เอฟ ซี ขอนแก่น ของอาจารย์ธวัชชัย อาจารย์สมยศนิโมมา แล้วก็ของปูศูนย์เจ็ด ปูศูนย์เจ็ดแล้วก็ของ ปูห้าเจ็ดแปดปูห้าเจ็ดแปดอาจจะตอนแรงเลยนะคะ แล้วก็ของอาจารย์ลับ ของอาจารย์ลับกับบ่ประมาทเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเพิ่นเข้ามาติดติดติดกันสามงวดสี่งวด งวดบางใดนั่นพลาดนะคะ ว่าหนึ่งเพิ่นเป็นเจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะเอาท่านผู้ชมไปเมืองน้ำกันว่าแต่ละสำนักสิมีตัวใดแน่เนาะค่ะเนาะไปดูด้วยกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้เป็นคลิปสรุปตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะสำนักแรกเป็นนักสำนักของเจนางกับท่านผู้ชมค่ะสำนักแรกที่เพิ่นให้มากก็คือ ตัวเลขแนวทางของเจนางวิ่งรูดที่แปดกับศูนย์นะคะ ตัวเลขที่จับคู่ให้มีหกศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า สองเก้า สองแปด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองหนึ่ง แปดเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก สองหกนะคะ งวดที่แล้วเขาหาเจ็ดตรงๆนะคะงวดนี้สิเป็นตัวใดแต่ว่าตัวที่แอดเน้นให้ก็คือ แปดศูนย์ ศูนย์สอง ศูนย์เก้า สองเก้า หนึ่งเก้านี่คือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แปดเก้า หนึ่งสี่ตัวที่มีสีแดงๆ เขียนว่าชนพ่อพรมชนพ่อพรมคือตัวชนพ่อพรม เอ่อ ตัวอื่นบ่ได้ชนพ่อพรมก็มีสิทธิ์ออกได้คือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาพิจารณาตามนี้นะคะแคปหน้าจอเลยค่ะ ต่อไปค่ะต่อไปของ เอฟ ซี ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นบอกว่าเลขหลักหนึ่ง สอง สี่ ห้า เจ็ด แปด เก้า วิ่งรูดที่สองกับสี่ จับคู่หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้านะคะ ตัวเน้นของเพิ่นคือสอง เจ็ด สอง เก้า สี่ เก้า สี่ เจ็ด ตัวที่ชนกันคือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะค่ะเนาะชนกันกับสำนักอื่น อ่าต่อไปค่ะ เอ่อตัวเลขแนวทางของพ่อพรมกับท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางของพ่อพรม เพิ่นให้ตัวเน้นมาเลยตัวเจาะมาเลยเป็นจับคู่ให้เลยเนาะค่ะเนาะมีสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดเก้าหนึ่ง สามเก้าสี่เก้าหนึ่งเจ็ดห้าเก้า สองเก้า เก้าศูนย์สองเจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ ตัวใดที่ซ้ำกับสำนักอื่นอาจจะขีดไว้ให้คือสี่เจ็ด เก้าหนึ่งสี่เก้าหนึ่งเจ็ดสองเก้า สองเจ็ดนี่คือซ้ำกับสำนักอื่นตัวที่บ่ซ้ำแต่ว่าพ่อพรมเน้นก็คือสามเจ็ดเก้าหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสองเก้าเก้าศูนย์สองเจ็ดเนาะค่ะเนาะพ่อพรมบอกว่าให้ระวังเจ็ดกับหนึ่งนะคะ ชุดวินก็คือเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสองนะคะ ระวังเจ็ดกับหนึ่งระวังด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะเที่ยวก่อนว่าระวังเก้ากับห้ากับมาหาเจ็ดเนาะค่ะเนาะ อาสำนักต่อไปค่ะ สำนักต่อไปลุงหมาน ลุงหมานบอกว่าวิ่งลูดเก้าเอ้ยวิ่งลูดหนึ่งกับสองเน้นที่หนึ่ง ตัวเลขจับคู่ให้อันนี้เน้นบนก็คือ จับเอ่อตัวตัวเลขที่ประกบหกห้าสี่สาม หลักหน่วยบนล่างสามสองหนึ่งศูนย์ เด่นคือแปดกับเก้านะคะตัวที่ลุงหมานจับคู่ให้มีเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสามเน้นที่สุด คือเก้าหนึ่งฟันที่เก้าฟันที่เก้านะคะ งวดก่อนว่าฟันเจ็ด งวดก่อนว่าฟันเจ็ด งวดนี้ฟันเก้า นะคะ งวดนี้ฟันเก้า อ่ะต่อไป ตัวเลขแนวทางของ ปูศูนย์เจ็ดปูศูนย์เจ็ดมีทั้งสูตรใหม่สูตรเก่าท่านผู้ชมค่ะอันนี้เป็นสูตรเก่าอันนี้เป็นสูตรใหม่ เอาแอดบ่อ่านเด้อท่านผู้ชมมึงเอาเลยนะคะ แอดจะไม่อ่านท่านผู้ชมพิจารณาเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปที่เป็นคลิปตัวเลขแนวทางสรุปแนวทางลาวพัฒนาถูกสำนักเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมพิจารณาแล้วก็จัดตามความเหมาะสมนะคะ จัดตามความเหมาะสมแคปหน้าจอเลยค่ะ จัดตามความเหมาะสมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ